เขามาซาวกันน่ารักนะทุกคน เขาเล่นกันสนุกสนานแบบ มันชิลอะสไตล์ชิลแล้วไม่ต้องจูนอะไรมากนุกปายถึงไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่ง2-3 วันหรืออะไรยังไง เวลาเขาเข้ามาเล่นด้วยกันอะก็ยังเหมือนเดิมไม่ต้องจูนไม่ต้องอะไรเลย เหมือนเดิมอาจจะมี feel แบบดูเหมือนเขินกันบ้างอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปคือแบบว่า ไม่ค่อยกล้าสบตากันมั่งอะไรมั่งโอ้ยนั่นแหละ คือไม่ต้องจูนอะไรกันเยอะอะ ความน่ารักของเขาแล้วมันเป็นธรรมชาติอะทุกคนไม่รู้ผมชอบอะไรแบบนี้นะผมชอบมันดูธรรมชาติดีดูไปยิ้มไปอะ เขาไม่ได้อะไรเลยนะไอ้ที่ยิ้มเนี่ย ขนาดเขาไม่ได้อะไรเลย เขายืนร้องเพลงอยู่ด้วยกันเฉยๆฉันก็ยิ้มจะงงมาก เสียดายไม่ได้ไปวันนี้อยู่ใกล้บ้านด้วยนั่นแหละเขาน่ารัก
ดูเนื้อจาก iPhone 16 Pro Max
ฉันรู้ ที่ไหนดี
ครับ
ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดีให้มันลบภาพเธอคนนี้ไปจากใจ จะกินจะขาดจะนอนก็ไม่หายฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหนให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจสักที แนมไปเห็น
มองไปเห็นครับ
ภาพถ่าย
โห
ฉากสุดท้ายเธอจูบกัน
ถ่ายรูปกันครับ
น้ำตาชาเอาไม่รู้ว่า มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาชา มันก็ไหลหุกหน่อย จะมีสักวิธีไหม เฮ้ยจะมี
จะมีสักวิธีไหมช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไปแม้นานแค่ไหนคงไม่ลืมสักทีจะมีใครสักคนไหม
เมื่อช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ตรงนี้ เพลงอะไรต่อไป ดอกไม้ดอกไม้
ก็คนมันอยากเจอ
เป็นไม่เลยให้กับทุกคนได้ฟังครับ ไปเลยไปเต็มที่
ก็คนมันอยากเจอ ก็เลยมาเฝ้ารอตามคำขอ ของหัวใจ มีมาแต่ตัวแต่ตัวกับหัวใจ และดอกไม้ เก็บมาให้เธอ แต่คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเธอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ช่างดอกไม้มัน ฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวเรือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลบลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยลงไป ฉันกับหัวใจ เมื่อไรก็รักเธอ
รถสองแถว
ปะปะ
เอาเลยไปเลยไปเลยไปเลย
เราบ่เคยฟังรถสองแถว
เอ้าเรียนอยู่
ไปรถไอ้ดำน้ำไป รถสองแถวจ้ะลุงธนดลจ้ะ
ไปโรงเรียนทุกวันด้วยใจไฟฟ้าแอบมักสาวที่ก็รถรับส่งด้วยกัน ก็เธอนั้นดาวในฝันเหนือจินตนาการ ไปโรงเรียนทุกวันไปเจอดาวในฝันแค่นั้นสบายใจเรื่องเรียนถึงไม่เท่าไรแต่ว่าเรื่องจริงใจไม่แพ้ใครละน้องสุขใจได้แค่แอบมองไม่ต้องตกใจน้องแล้วไม่ได้มองอ่านกินโปรดยุพินเยือกดาไม่เข้าฟ้า อย่าว่ากันหากฉันทำให้รำคาญ ส่งไปนะเดี๋ยวกัน ไปเลย นานหลายวันผ่านไปไม่รู้ <laughs> ฉันนั่งทำหน้างงว่าจะแทบลงจากหลังคาสองแถวเขาทิ้งเธอไปแล้วแล้วก็เธอสองแถวมันก็คอยสบตาโอ้วนะอามีใครมาแอบมุกหัก โอ้วนะอามีใครมาแอบมุกหักรถสองแถวมันก็เจียวขี่ดินมันไงเข้าตาแม่กาดาก่อนรถแล่นน้ำจิงโก เราได้พอจะได้รถเล็กโน ขี่ฟีโนสีแดงแซงไอทุกวัน จบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้ว